มื้อนี้เป็นคือจั่งฝนสิตกนั่นล่ะมื้อนี้ สงสัยโยมซุมเขาเจ้าปลูกอ้อย บนเอาฝน ฝนบ่ตก บนเอาฝนซุมปลูกอ้อย ซุมตัดอ้อยก็บนบ่ให้ฝนตก บัดนี้พระพิรุณ โอ้ย สิเอาจั่งใดน้อ สิเอาจั่งใดดี สิตกบ่ตก อันผู้ฝั่งบนเอาฝนตกนี่ก็คายหลาย คายหลาย ผู้บนเอาฝนบ่ตกนี่ก็คายหลายคือกัน บัดนี้พระพิรุณเพิ่นก็เลยว่า เอา มันต้องเอาจั่งซี้ เพื่ออยู่เป็นกลาง ให้มันได้ผลทั้งสองฝ่าย ผู้บนเอาฝนนี่ อย่าเพิ่งให้มันตกนะ <laughs> อย่าเพิ่งให้มันตก วันนี้ได้สูบน้ำใส่ตอไว้ สูบน้ำใส่ไว้ พอสูบแล้วๆ น้ำแห้งหมดสาแล้ว น้ำแห้งหมดสาแล้ว พอดีกำลังสิย่างไปดับเครื่องสูบน้ำ ฝนบัดตกจากลงพอดี นั่น ได้ทั้งสอง ได้ทั้งสอง เมื่อเช้าเฮาเว้าเรื่องดอกบัวแต่ เรื่องพิจารณาร่างกาย เบิ่งเปรียบเอาเหมือนดอกบัว บัวสี่เหล่า บัวสี่เหล่านี่ บัวสี่เหล่ามีประเภทใต้ตม พ้นตม พ้นน้ำ แล้วก็เบ่งบาน ชีวิตคนเฮากะเปรียบเสมือนดอกบัวคือกัน มันกะมีทั้งประเภท มันกะมี มันกะเคยอยู่ใต้ตมมาทุกคน บ่มีผู้ใดบ่เคยอยู่ใต้ตม อยู่กับความเน่าเหม็น อยู่กับความเน่าเหม็นอยู่ใต้ตม พอซั่วโผล่ขึ้นมาจากตมหน่อยหนึ่งก็ซั่วสิลอดปากหอยปากปู ปากปลา โอ้ ปากเต่า ทุกสัตว์ทุกชนิดใต้น้ำ สิรุมกิน สิรุมกัดรุมกินบัวที่มันพ้นจากตมขึ้นมา บัดนี้ซั่วมันสิค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ ขึ้นมา มาฮอดกลางน้ำ กลางน้ำ มันก็ยังบ่ทันได้ปลอดภัย มันก็ยังถืกรุม ถืกปลา ถืกนั่นถืกนี่รุมกัดรุมกิน รุมแทะอยู่ จนพ้นน้ำขึ้นมา พ้นน้ำขึ้นมา พ้นน้ำขึ้นมาแล้ว เป็นบัวตูม เป็นบัวตูมพร้อมที่สิเบ่งบาน นี่ ขึ้นมาเป็นบัวตูมแล้ว มันก็ยังต้องคอยระแวดระวังอันตรายจากไอ้ภัยธรรมชาติต่างๆ นานา ใดสิคนเด็ดไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ใดสิคนเด็ดไปนั่นไปนี่ ใดสิคนขี่เรือตำ หักลงบ่ได้บานซ้ำ นั่น มันเป็นจั่งซั้น ขี่เรือตำหักบ่ได้บาน บางเทื่อก็ขึ้นไปบานได้ บางดอกก็ขึ้นไปบานได้ ร่วงโรยลงมา เหี่ยวเฉาลงมา นั่น หักผุพังลงมา มันสิวนเวียนอยู่จั่งซั้น พอขึ้นไปเบ่งบานได้ พวกผึ้ง พวกดอก ไอ้พวกผึ้ง พวกแมลงมันก็มารุมตอม รุมตอมเกสร บัดนี้พอกลีบบัวมันร่วงโรยลง ร่วงโรยลง มันแห้งเฉาลง แห้งเฉาลง บัดนี้มันเป็นเม็ดแม่นบ่ล่ะ เป็นเม็ด เป็นเม็ด พอมันแห้ง เมล็ดนั่นก็ตกลงไปในน้ำ ตกลงไปในน้ำ ดอกบัวดอกนั้นมันแห้งเฉาลง มันก็เปื่อยละลาย ถิ่มลงไปในน้ำ เมล็ดของดอกบัวดอกนั้นลงไปจมลงไปอยู่ในตม อยู่ในโคลนตม มันก็งอกขึ้นมาใหม่ นี่มันวนเวียนอยู่จั่งซี้ วัฏสงสาร ชีวิตคนคือกัน มันก็วนเวียน เวียนเกิด เวียนตาย เวียนว่ายอยู่จั่งซี้ บ่จบ มันก็บ่ต่างกันกับบัวสี่เหล่า บัวสี่เหล่า บ่ต่างกัน บ่ต่างกันจักหน่อย พิจารณาเบิ่งดีๆ ให้เฮาพิจารณาเบิ่งดีๆ มันบ่ต่างกัน มันเวียนเกิด เวียนตาย เวียนเกิด เวียนตาย มันสิเวียนอยู่จั่งซั้น เกิดขึ้นมาก็มาสู้กับอุปสรรคต่างๆ นานา นั่น มันเวียนเกิดเวียนตาย เวียนไปเวียนมาอยู่จั่งซั้น ชีวิตคนมันก็เปรียบเสมือนดอก เปรียบเสมือนบัวสี่เหล่าหั่นน่ะ ไอ้นี่เฮาเอาบัวสี่เหล่ามาบอกสอน มาเปรียบเทียบในวิธีการใหม่หั้นนะ ในวิธีการใหม่เพื่อให้เข้าใจในวงจรชีวิต ในวงจรชีวิต ให้มันเห็นภาพ คือเฮาว่านั่นล่ะ การพิจารณาเบิ่งธาตุขันธ์ร่างกาย การพิจารณาเบิ่งอานาปานสติ การพิจารณาเบิ่งอสุภะ นี่มันก็บ่ต่างกันกับวงจรชีวิตของดอกบัว แม่นบ่ล่ะ <coughs> ลองพิจารณาเบิ่งดีๆ บ่ต่างกันเด้ คือให้เฮาพิจารณามันเห็นภาพ คือพิจารณาเบิ่งร่างกาย แล้วอย่าเพิ่งไปพิจารณาเบิ่งผู้อื่น ให้พิจารณาเบิ่งภัยในร่างกายเฮา แล้วเอาไปเทียบเบิ่งกับธรรมชาติที่มันคล้ายๆ วงจรของ มันสิบ่ต่างกันเลย บ่ต่างจักหน่อย นี่มันเป็นลักษณะนี้ ความสวยงามมันก็สวยงามแป๊บเดียวมันก็ร่วงโรยลง ร่วงโรยลง ก็มันสิหมุนเวียนอยู่ประมาณนั้น มื้อเช้านี่ เฮาเว้ามื้อเช้านี่เนาะ ฝนก็เป็นตาตกมื้อนี้ เป็นตาตก ตกค่ำอยู่ดอก เฮานั่ง เฮาภาวนา บางสิ่งบางอย่างนี่ เฮาเว้าออกมาพร้อมกับการสอนเฮาพร้อม ไปประมาณนั้น คือบางสิ่งบางอย่างเฮาก็บ่เคยได้ยินได้ฟังคือกัน ประมาณนั้น คือมันออกมาพร้อม รับรู้พร้อมกัน ประมาณนั้น มันบ่ต่างกัน นี่แหละ บัวที่เฮาเคยว่า ชีวิตคนมันเคยมา มันเคยแปดเปื้อนตม มันเคยเน่าเหม็นมาทุกคน เหมือนกันกับบัวใต้ตม ชีวิตคนเฮาบ่ต่างกัน เมื่อมันพ้นน้ำขึ้นมาแล้ว เมื่อมันเบ่งบาน มันพ้นน้ำขึ้นมาแล้ว มันเบ่ง แม้แต่พ้นน้ำขึ้นมาแล้ว มันยังบ่ทันได้พ้นภัยเลย ใดสิถืกเรือชนหักไปจั่งซั้น ใดสิถืกเด็ดไปจั่งซั้น แม้แต่ดอกบานแล้ว มันก็ยังบ่ปลอดภัยเลย ใดสิถืกเรือชนหัก ใดสิถืกมนุษย์ลงไปหาปูหาปลาจั่งซี้ ไปตำไปหักถิ่ม นั่น มันบ่มีอิหยังจีรังยั่งยืน ทุกอย่างมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นทรงตรัสนาไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป และเมื่อพระองค์ทรงเทศนาสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้าในธรรมจักร พระอัญญาโกณฑัญญะก็ได้ดวงตาเห็นธรรมติ ได้ดวงตาเห็นธรรม ว่าบรรลุโสดาบันนี่แหละ เฮาก็จำบ่ได้ เพิ่นก็มองเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันตั้งขึ้น เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นี่เพิ่นเห็นตรงนี้ นั่นแหละ <coughs> บ่ต่างกัน บ่ต่างกัน วงจรชีวิตคนกับวงจรของดอกบัวนี่บ่ต่างกันเลย แล้วกับอดีตที่ผ่านมาตอนที่มันอยู่ใต้ตม ให้พิจารณาเบิ่งตอนที่มันพ้นน้ำขึ้นมาแล้ว ตอนที่มันเบ่งบานแล้ว ให้พิจารณาอยู่ตรงนี้ แต่ก็ให้พึงระลึกอยู่เสมอว่าดอกบัวนั้นมันเคยอยู่ใต้ตมมา มันเคยงอกขึ้นจากตมมา ให้พิจารณา ให้สังวรอยู่ตรงนั้น ให้สำเนียกไว้อยู่ตลอดเวลานะว่าบัวนี่มันเคยอยู่ใต้ตมขึ้นมา มันเคยผ่านอุปสรรคอิหยังขึ้นมาเนี่ย แต่อย่าเอาอดีตเหล่านั้นมาเป็นไอ้เครื่องฝังจิตฝังใจนะ เอาไว้แค่เตือนใจว่าเคยผ่านมาซื่อ นี่ การดำรงชีวิตของครอบครัว การดำรงชีวิตของญาติโยมเขาคือกัน ถ้าไปยึดติดอยู่กับอดีต มันก็ไปข้างหน้าบ่ได้ ไปข้างหน้าบ่ได้ คือมันสิยึดติดอยู่จั่งซั้น มันสิยึดติดอยู่จั่งซั้น มันไปไสบ่ได้นะ ผู้เคยรวยมาจั่งซี้ ผู้เคยรวยมาจั่งซี้ ถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งจนลงไปจั่งซี้ มื้อใดมื้อหนึ่งจนลงแม่นบ่ล่ะ จนแบบกะทันหันลงแม่นบ่ล่ะ มันสิไปยึดติดกับว่าเจ้าของเคยรวยมาน่ะ มันซั่น คือมันบ่ปล่อยวางหั้นนะ ถ้าปล่อยวางลงไปได้นี่ คือเริ่มต้นหาเพื่อเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นจากศูนย์ มีพริกกินพริก มีเกลือกินเกลือ คือมันเริ่มต้นหาได้ส่ำใดก็อยู่ในส่ำนั้นนะ คือสิ่งที่มันอดีตที่มันผ่านมาคือปล่อยถิ่มไป เพราะว่าทุกคน คือเฮาเคยบอกนั่นแหละ ทุกคนมันเคยผ่านมื้อวานมาทุก เคยผ่านมามื้อวานมาทุกคน เคยผ่านชั่วโมงที่แล้วมาทุกคน เคยผ่านนาทีที่แล้วมาทุกคน แต่ให้เฮาพยายามเอาสิ่งเหล่านั้นน่ะ มาเป็นเครื่องเตือนใจเพื่อก้าวเดินไปในวินาทีทางหน้า ในนาทีทางหน้า นี่ คือเฮาเอาสิ่งพวกนั้นเป็นเครื่องเตือนใจซื่อ อย่าไปยึดติด อย่าเอามาฝังใจ ให้เป็นเครื่องเตือนใจ แต่อย่าฝังใจหั้นนะ คือให้มันเป็นบทเรียนที่ดีเอาไว้สอน เพื่อก้าวไปในวินาทีทางหน้า แม่นบ่ล่ะ <coughs> นี่ สิก้าวไปได้ เมื่อเฮาก้าวไปได้ ก้าวไปได้ เฮาก็อย่าลืมกำพืด อย่าลืมกำพืดนะ เพิ่งสำเนียกอยู่ตลอดเวลานะ ว่าเคยผ่านอีหยังมาในนาทีที่แล้ว อยู่ประมาณนั้น นี่ มันสิสอนให้โตเฮาเองนี่เป็นคนดีนะ <coughs> นี่มันไปจั่งซั้น แล้วการเอาศีลเอาธรรมปกครองจิตปกครองใจ ก็ใช้หลักศีลธรรมปกครองจิตปกครองใจไปนำ เพื่อมันมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต แม่นบ่ล่ะ นี่ นั่น เฮาเว้าไปเว้ามา มันก็ออกนอกเรื่องไปทางฆราวาส ทางโยม มัน <laughs> ไปทางนั้น นี่ เมื่อดึงกลับมาเข้าในทางปฏิบัติ ในทางปฏิบัติ ในทางภาวนา <coughs> เพื่อให้เกิดสติ เกิดปัญญาทางธรรม มันก็บ่ต่างกัน ก็คือเฮาศึกษาในธาตุขันธ์ร่างกายเฮา คือจั่งเฮาว่าสิเรียนตำราใดมาก็ซ่าง เรียนมาเป็น 100 ตำรา 100 ตำรา 200 ตำรา 300 ตำรา อ่านหนังสือ 100 เล่ม 200 เล่ม 300 เล่ม อ่านพระไตรปิฎกจนจบทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ มันก็ได้มาลงมาพิจารณาเบิ่งในร่างกาย มันก็ได้กลับลงมาพิจารณาเบิ่งตำราในธาตุขันธ์ร่างกายคือเก่า สิ่งที่มันสินำพาไปให้ประสบความสำเร็จได้ มันก็ขึ้นอยู่กับธาตุขันธ์ร่างกายนี้ทั้งหมดทั้งสิ้น ตำราใดๆก็บ่สู้ธาตุขันธ์ร่างกาย แต่ตำราเหล่านั้น มันก็เป็นเครื่องนำทาง เครื่องนำทางที่ดีนะ เปรียบเสมือนเฮาเดินป่าจั่งซี้ <coughs> ตำรานั้นเปรียบเสมือนมีดเอาไว้ถางป่า ตำรานั้นเปรียบเสมือนไม้กวาดเอาไว้กวาดพวกเศษหนามพวกอิหยังออกจากทาง เพื่อให้เดินเข้าไปได้สะดวกนะ เพื่อให้เดินเข้าไปได้สะดวก เพื่อเดินเข้าไปในป่าได้สะดวกประมาณนั้น <coughs> ตำรานั้นก็ถ้าเอามาเปรียบใส่ร่างกายเฮาก็คือตำราพวกเหล่านั้นก็เอามาไว้ เฮาเรียนรู้มาเพื่อเอาไว้ เพื่อไว้มาเดินทางในทางมรรคผลองค์แปด เพื่อพิจารณาร่างกาย เพื่อพิจารณาธาตุขันธ์ร่างกาย เพื่อพิจารณาอานาปานสติ เพื่อพิจารณาอสุภะในร่างกายเจ้าของ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในสภาวะธรรม ในสภาวะจิต ประมาณนั้น เพราะว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวง มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มันเกิดขึ้นอยู่ไส มันบ่ได้เกิดขึ้นอยู่ในตำรา มันตั้งอยู่ มันก็บ่ได้ตั้งอยู่ในตำรา มันดับไป มันก็บ่ได้ดับไปในตำรา แต่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มันเกิดขึ้นที่ธาตุขันธ์เฮา เกิดขึ้น ตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่ธาตุขันธ์ ดับไปก็ดับไปที่ธาตุขันธ์เฮา นั่น มันเป็นอย่างนั้น ต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจตรงนี้ให้มันดี เพราะว่าบางคนนี่ภาวนา ปฏิบัติภาวนากรรมฐาน ที่ไปยึดมั่นอยู่ตั้งแต่กับตำรา ยึดมั่นอยู่กับตำราอย่างเดียว ตำราเขียนว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ตำราบอกว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ก็คือไอ้จิตเนี่ย มันสิแล่นอยู่นำตำราอย่างเดียว แล่นนำอยู่นำตัวหนังสืออย่างเดียวหั้นนะ มันก็เลย จิตนั่นมันก็เลยบ่เป็นสมาธิ พยายามพิจารณาเบิ่งดีๆ เด้อ จิตสิบ่เป็นสมาธิเลยเด้ จิตมันสิแล่นอยู่นำตัวหนังสือในตำรา มันสิแล่นอยู่จั่งซั้นล่ะ แล่นหาตัวหนังสือตัวนั้นตัวนี้ เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ มันสิแล่นอยู่จั่งซั้น คือมันบ่ปล่อยวางอะนะ บ่ปล่อยวางไอ้ทิฏฐิว่าเจ้าของรู้ในตำรานะ คือมันบ่ปล่อยวางตรงนี้ มันก็เลยบ่รู้ บ่กลับมารู้ชัดในธาตุขันธ์ร่างกายหั้นนะ ก็เลยกลับลง กลับเข้ามาพิจารณาเบิ่งบ่ได้ มันพิจารณาไปเนี่ย มันก็สิวกกลับไปหาตัวหนังสือคือเก่า มันสิอยู่จั่งซั้น มันก็เลยไปไสบ่เป็น พยายาม <coughs> พิจารณาเบิ่งดีๆ เพราะว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันเกิดขึ้นที่ธาตุขันธ์ร่างกาย ตั้งอยู่ มันตั้งอยู่ที่ธาตุขันธ์ร่างกาย ดับไปมันก็ดับไปที่ธาตุขันธ์ร่างกาย มันบ่ได้เกิดขึ้นที่ตำรา มันบ่ได้ตั้งอยู่ที่ตำรา มันบ่ได้ดับไปที่ตำรา นั่น พิจารณาเบิ่งธาตุขันธ์ร่างกายเฮา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นก็ทรงสอนว่าให้พิจารณาร่างกาย <coughs> พิจารณาอานาปานสติ พิจารณาเบิ่งอสุภะในร่างกาย จั่งเฮาเว้ามื้อเช้าเนี่ย ถ้าตราบใดที่ยังบ่ทันได้เห็นอสุภะในร่างกายเจ้าของ มันก็เป็นไปบ่ได้ที่สิไปพิจารณาอสุภะผู้อื่น มันก็เป็นไปบ่ได้ที่ไปพิจารณาอสุภะในสิ่งรอบตัว มันก็เป็นไปบ่ได้ที่ไป เป็นไปบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดก็เป็นไปบ่ได้ ตรงเริ่มต้นเฮาก็ต้องพิจารณาอสุภะในร่างกายเจ้าของให้มันเห็น ให้มันรู้แจ้งเห็นจริงในร่างกายเจ้าของก่อน ในธาตุขันธ์เจ้าของก่อน มันจั่งออกเอา ส่งวาระจิตออกไปพิจารณาข้างนอก มันก็อยู่ประมาณนั้น เอา มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ เฮาบ่มีหยังเว้าหลาย บ่มีหยังเว้ามื้อนี้ เอาส่ำนี้ล่ะ ฝนก็ทรงสิตก ลมก็แฮงๆ ลมวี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 นี่ มื้อนี้ก็สวดมนต์ สวดมนต์ช้าแหน่ สวดช้าแหน่มื้อนี้ เพราะว่ากับเมื่อยๆ นะ ก็เลยทรงสวดช้าๆ แหน่ สวดเย็นๆ ช้าๆ จักหน่อย เพราะว่าธาตุขันธ์ร่างกายมันก็ทรงเฒ่าแฮงแล้วแหม โอ้ ตกมาปีนี้ ตกมาปีนี้ก็ ตกมาปีนี้ 40 แล้ววะ ว่าสภาพร่างกายมันไปเร็ว เพราะว่าเฮา ธาตุขันธ์ร่างกายเฮาใช้มันมาแบบคุ้มค่าคักแล้วอะนะ ใช้มาคุ้มค่าคักแล้ว <coughs> ใช้มาคุ้มค่าคักแล้ว <laughs> จั่งว่าคือจั่งเฮาว่าตะกี้แหละ ตะกี้เป็นภูมิแพ้ บัดนี้อยู่ดีๆ มันหายไปเอง หายไปเอง ยังบ่คิดฮอดมันอยู่อยากเกา โอ้ย หายไปก็บ่บอกบ่กล่าวกัน เว้าเรื่องภูมิแพ้แล้วมา ขึ้นมาแล้วก็ทรงเครียดอยู่เด้ เครียด <laughs> เครียดย้อนเป็นภูมิแพ้เนาะ เฮาจั่งถืกล้อไปบวชมันก็ได้ โอ้ย <laughs> ก็ดีอยู่ มันเป็นช่วงที่ว่ามันมีแนวดึงเข้ามาเลยนะ <coughs> ดึงเข้ามาแบบอัตโนมัติ ดึงเข้ามาแบบที่เฮาบ่ได้ตั้งตัวตั้งใจเลย บ่ได้ตั้งตัวตั้งใจจักหน่อย ช่วงที่สมัยนั้นที่ดึงเข้ามา ดึงเฮาเข้ามาเนี่ย เข้ามาอีกรอบหนึ่งนี่ มันแม้แต่เฮาเองก็บ่ได้ตั้งตัว มันคือมันเกิดขึ้นแบบกะทันหันเลยนะ ก็แปลกอยู่ ก็ย้อนยาแก้แพ้ ย้อนภูมิแพ้ มันตั้งเป็นขึ้นมาให้เฮา มันตั้งเป็นขึ้นมาเพื่อดึงเฮาออกจากเพศฆราวาสจั่งใดบุ เฮาก็พิลึกอยู่ ก็สงสัยอยู่ พอเฮาเข้ามาเป็นพระ มันก็หายไปเองนี่ นั่นเนาะ แต่กี้เฮาก็บ่เคยเป็นจักเทื่อเด้ มันมาเป็นอยู่บ่โดนดอก เป็นขึ้น <coughs> มันเมื่อไอ้คนเฮาเนี่ย มันเมื่อถึงกาลถึงเวลา มันจะมีแนวดึงเข้ามาเองนะ นี่ ถึงการสอนว่าเมื่อไอ้การสะสมบุญ การเฮ็ดทานสะสมบุญ สะสมบารมี นี่แหละ เพราะว่ามันสะสม การสะสมหลายๆภพหลายๆชาตินะ มันไปจั่งซั้น ถ้าบ่เชื่อเรื่องนี้ มันก็สอนเรื่องนี้บ่ได้ แม่นบ่ การสะสมบุญ สะสมทาน สะสมบารมี เพื่อไว้ในใช้ในชาติหน้า เพื่อใช้ในภพภูมิต่อไป นี่มันเป็นจั่งซั้น เอ้า มื้อนี้ส่ำนี้แหละ